สวัสดีครับ 10 พฤศจิกายน 2566 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะพาท่านมา ดูเทคนิคในการที่เราทำให้ต้นแค แตกยอดใหม่ได้อย่างรวดเร็วและสวยงาม นี่คือต้นแคที่เรา ทำการปลูกได้ 7 วันนะครับ เทคนิคแรกที่เราทำก็คือว่าหลังจากที่เราซื้อต้นกล้ามาจากตลาดเสร็จแล้วให้เราเด็ดยอดตรงนี้ออกนะครับ นี่ครับ เมื่อเราเด็ดยอดออกแล้วเราก็เอาลงดินเพียง 7 วันเท่านั้นครับ จะเห็นว่ายอดแตกออกมาใหม่ได้ เยอะแยะเลยครับ นี่ยอดที่ 1 นี่ก็แตกออกมา ยอดที่2นะ ยอดที่ 2 ก็แตกออกมาแล้วก็ตามด้วยยอดที่ 3 ที่ 4 ไล่ไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ที่ 5 ที่ 6 ตั้งแต่พื้นขึ้นมาเลยครับ เราจะเห็นว่าเมื่อมีการเด็ดยอดของต้นแคแล้ว เราลงปลูกแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยหมักใส่น้ำหมักลงไปนะครับ จะเห็นว่ามันแตกยอดขึ้นมาใหม่ใน 7 วันเท่านั้นนะครับ นี่คือต้นที่ 1 ส่วนอีกต้นที่ 2 ที่เราทดลองทำเหมือนกันนะครับ มาดูต้นที่ 2 นะครับ นี่ครับ ต้นที่ 2 เราก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ปรากฏว่าการแตกยอดเป็นที่น่าพอใจมากครับ นี่คือยอดที่เราเด็ดออกนะครับ เมื่อเด็ดออกแล้ว แตกยอดใหม่อย่างอลังการเลย นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะ นำไปปรับประยุกต์ใช้ แต่ที่สำคัญนะครับ ทางดินนี้เรื่องของปุ๋ยหมักเรื่องของการใส่น้ำหมักการให้น้ำรดน้ำอย่างสม่ำเสมอนี่ก็คือต้นเหตุ ส่งเสริมตัวหนึ่งเหมือนกันในการที่จะทำให้ ต้นไม้หรือว่าต้นแคของเรานั้นพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วสำหรับศัตรูของต้นแคนะครับ ที่เราเห็นก็จะเป็นบรรดาพวกผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อเขาจะมาตอมกลางคืนเสร็จแล้วเขาจะวางไข่ไว้ตามนี้นะครับ วางไข่ไว้ขาวๆเล็กๆกลมๆนะครับ ไข่นั้นก็จะแตกออกมาเป็นตัวหนอน ตัวหนอนก็จะ กัดกินใบของต้นแคนะครับ ถ้าวิธีป้องกันนะครับ เราก็ใช้น้ำยาสูบ เอายาสูบแห้งๆนะครับ ที่เขาขายแล้วเราก็เอามา แช่น้ำจากนั้นเราก็พ่นทุกวันนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่แตกยอดอ่อนออกมาตรงนี้ศัตรูก็จะตามมาเยอะแยะเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราใช้ น้ำหมักยาสูบหรือว่าน้ำส้มควันไม้ที่เราหาได้พวกสมุนไพรต่างๆนะครับ เอามาพ่นบ่อยๆ ต้นของเราก็จะปลอดภัย ฤดูนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ ในการที่จะปลูกพืชผักสวนครัวอะไรต่างๆนี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะ ป้องกันไม่ให้ศัตรูมายุ่งมาทำลายนี่ก็จะทำให้ ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตไปได้ดีนะครับเนี่ยต้นนี้เราทำการปลูก ต้นหอมนะครับใส่ กับ คูถังเก่าๆเนี่ยนะครับโดยใช้ดินขุยไผ่นะครับเป็นการทดลอง ส่วนที่อื่นๆนั้นนะครับนี่เหล่านี้ก็จะเป็นพวกบรรดา ชีวพันธุ์น้ำหมักอะไรต่างๆนะครับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์นั้นเรา สามารถที่จะหาได้ง่ายๆจากบ้านเรานะครับ นี่ครับแปลงผักของเราอันนี้ก็จะเป็น พวกแกลบเก่าๆพวกมูลสัตว์ปุ๋ยหมักต่างๆเราเอา มารองพื้นเสร็จแล้วเราก็หว่านเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆนะครับ หว่านไว้เพื่อที่เราจะเอาเมล็ดพันธุ์เหล่านี้แหละครับ ไปทำการปลูกอีกทีหนึ่ง นะครับนี่คือแปลงผัก เล็กๆหลังบ้านของเรานะครับเช้าๆเราก็ มาเยี่ยมชม สภาพบรรยากาศการทำสวนพืชผักสวนครัว ง่ายๆไว้กินที่บ้านเรานะครับ เนี่ยอีกไม่นานนะครับ ผักเหล่านี้พวก เมล็ดผักชีผักอะไรต่างๆคะน้า อันเดี๋ยวก็จะโตขึ้นนะครับต้นพริกก็เหมือนกันเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการปลูกทางโน้นนะครับเราก็จะทำแปลงไปเรื่อยๆ เอาไว้ปลูกไว้กินในหน้าหนาวนี่นะครับ พืชผักสวนครัวทำได้ง่ายๆที่บ้านเราครับโดยใช้หลักการของเกษตรอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยหมักน้ำหมักต่างๆที่เราพอที่จะทำเองได้เราก็สามารถที่จะ เอามาประยุกต์ใช้ได้ครับแดดดีนะครับช่วงนี้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ต้นทุเรียนนะครับที่เราปลูกไว้ที่หลังบ้านเราเป็นสวนเล็กๆที่หลังบ้านเรา ก็กำลังเจริญเติบโตได้ดีครับนี่คือต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทอง นะครับอายุก็3 ปีแล้วครับกำลังใบเขียวแก่เข้ม เดี๋ยวรอแสงแดดเข้ามาสมทบก็คงจะ เปล่งประกายงามขึ้นนะครับโอเคนะครับสำหรับเช้าวันนี้เจอกันเท่านี้เจอกันใหม่สวัสดีนะครับ